ทุกๆวันคือวันพิเศษของน้องอุ๋งอิ๋งครับอ่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วนั้น
ค่ะ
ทุกๆวันของน้อง เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเนี่ยจะใส่ใจเป็นพิเศษ ทุกๆวันเลยทำให้ทุกๆวันของน้องกลายเป็นวันพิเศษ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ก็คือเป็นวันธรรมดาแต่พิเศษทุกวัน
อ่า ใช่
ค่ะ
พิเศษทุกๆวันเราจะเห็นได้อย่างนี้ครับ
ค่ะ
เวลาน้องไปแสดงคอนเสิร์ตไปตามวงอย่างเงี้ยแสดงกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนก็จะไปให้กำลังใจน้องทั้งหน้าเวที แล้วก็หลังเวทีกันเยอะมาก
แล้ว ค่ะ อยู่กลุ่มปิดก็เยอะถ้ามีกลุ่มปิดก็
อืมอยู่กลุ่มปิดก็เยอะเนาะถ้ามีกลุ่มปิดเนาะแล้วไม่ว่าน้องจะไปอ่าออกรายการไหน
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้เราเห็นว่ารายการนั้นก็เรตติ้งถล่มทลาย เพราะว่าแฟนคลับก็ไปให้กำลังใจน้อง
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นอันนี้ในไลฟ์ขายสินค้าต่างๆ ของแบรนด์ต่างๆเนาะในตอตออย่างเงี้ย
อ่าค่ะ ค่ะ
ก็จะมีแฟนคลับมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้าเข้าเข้าไปชม
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจน้องช่วยกันซื้อช่วยน้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็กดหัวใจกันหลักล้านเลย สิบห้าล้านก็เคยแตะมาแล้วเนาะในไลฟ์เดียวนะ
ค่ะ ใช่แล้วก็เป็นดาว TikTok ด้วยเนาะ
อืม
ค่ะ
นี่แหละก็คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราเห็นว่าแฟนคลับของน้องก็จะรักน้องแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดเป็นพิเศษจริงๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้แล้วพูดถึงเรื่องอย่างมาลัย
สำหรับ อ่ะค่ะ
หน้าเวทีของน้องอุ๋งอิ๋งนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นวันปิดฤดูกาล
ค่ะ
โอ้ก็หลายล้าน
ค่ะ
วันเปิดฤดูกาลอีกก็หลักล้าน
แต่นั้นเราก็ถือได้ว่ามันเป็นวันที่สำคัญมันมีเป็นวันวาระพิเศษค่ะ
อ่าเป็นวันสำคัญ ใช่ครับ อย่างปิดฤดูกาลทำไมได้เยอะเพราะว่ามันเป็นตรงกับวันเกิดของน้องด้วย
ค่ะ วันเกิดด้วย ค่ะ
อย่างพอมามาเปิดวันเปิดฤดูกาลก็ยังได้เป็นพิเศษอีกก็แสดงว่า
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นของขวัญที่จะต้อนรับน้องในฤดูกาลนี้เพื่อให้กำลังใจน้องในการทำงานทั้งฤดูกาล
คือเป็นวันพิเศษ ค่ะ ค่ะ
แล้วไม่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับผมก็คือวันธรรมดาทุกๆวันเนี่ย
ธรรมดา
น้องก็จะได้มาลัยล้นคอแทบทุกวันเลยสาวสี
ค่ะ ดูจากภาพที่ถ่ายแต่ละ
อืม
แต่ละโพสต์เยอะมาก เพราะว่าต้อง
แล้วเวลานั้นเวลาน้องแสดงเสร็จไงน้องก็จะออกมาส่งงานทุกๆวันเราก็จะเห็นว่าโอ้โหมาลัยที่เป็นพวงก็ยังขนาดนี้
ค่ะ ใช่
ยังไม่รวมกับมาลัยที่ว่าให้ตามหน้าเวทีอีกอย่างน
ใช่ หน้าเวทีอีกแต่ละวันเราก็เห็นแม่หน่อยทำอะไรเนาะแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นหน้าที่ทำอะไรโดยเฉพาะและบางวันที่มาลัยเป็นพิเศษพิเศษหน่อยแม่ก็ทำคือทำแบบว่าเยอะเลยทีเดียว
ี้ อืม ครับ อืม ครับ
มีมีทีมงานมาช่วยด้วยนะ
อืม
ถ้าวันไหนที่เยอะเนาะ
ครับผม อืม และล่าสุดนะครับผมที่เราจะมาอ่านในวันนี้ก็คือ
ค่ะ
อีกหนึ่งวันสุดท้ายนะครับ อีกหนึ่งวันโลกจะจดจำ
ค่ะ
กิจกรรมมอบมาลัยครั้งที่สี่รอบที่สี่
ค่ะ
ของบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับอ่าตอนนี้ทางบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับ
ค่ะ
ก็ได้มีเหมือนเขาเรียกว่ากิจกรรมนะครับสำหรับพ่อฮักแม่ฮักวันนี้คือวันสุดท้ายแล้วสำหรับกิจกรรมบ้านฮักฟ้าใส
ค่ะ
ทุกกำลังใจทุกมาลัยออนไลน์ แอดมินทุกคนขอขอบคุณอย่างสูงที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ส่งกำลังใจให้ลูกสาวอย่างต่อเนื่องนะครับอืมอันนี้ก็เป็นโพสต์นี้เนาะเป็นการรวบรวมมาลัยนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ ก็คือจะเป็นกิจกรรมทุกรอบแต่ละรอบละรอบไปรอบนี้รอบที่สี่แล้วเนาะสำหรับบ้านฮักฟ้าใสแล้วก็เป็นบ้านฮักใหม่
ครับ ครับผม อือฮึ
ที่เข้ามาเป็นกลุ่มบ้านฮักของน้อง
ครับตอนนี้มีคนติดตามอยู่
ก็ผ่าน
สองพันแปดร้อย คน
ค่ะสองพันแปดร้อยคนสองพันเก้าร้อยคน
อ่ะสองพันเก้าร้อยคนสองพันเก้าร้อยคนที่คนอยู่ในอยู่ในกลุ่มนะ
อยู่ในกลุ่มค่ะ
ครับและแคมเปญในครั้งนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับในการรวบรวมมาลัยเนาะที่จะมอบให้น้องอุ๋งอิ๋งเป็นรอบที่สี่ของบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับตอนนี้ยอดมาลัยอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท
โอ้โห
อ๋อเก้าร้อยมาลัยทำไมว่ามาลัยหรือบาท
อ่ะอันนี้ก็อาจจะเป็นคำศัพท์นิยามเรียก
อือฮึ อ่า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 
ของจำนวนก็ได้นะบ่าวโจ้
อ๋อ ก็บอกว่าเป็นยอดนะครับ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย มาลัยนะครับอืมก็ต้องมารอดูกันเนาะน่าจะเป็นบาทนั่นแหละ
ค่ะ จะบอกเลยว่า จะบอกเลยว่ากลุ่มบ้านฮักนี้น้อยแต่มาก
อืม
คือต้องต้องต้องขออนุญาตพูดว่าคำว่าน้อยไม่ไม่ได้ว่าน้อยคนนะสองพันนี่ก็คือว่าเยอะอยู่แต่ว่ายอดมาลัยที่ได้อ่ะเกินคนเยอะมากเกินแบบว่าหลายเท่าอ่ะก็เล่ยทำให้เรารู้สึกว่าบ้านฮักหลังนี้ก็คือ
ครับ ใช่ใช
support น้องแบบ
อืม
รักน้องจริงๆ
อืม
แล้วก็เป็นวันธรรมดาที่อยากให้เป็นวันพิเศษของน้องอ่ะ
อ่ะฮะ อืมก็เห็นตอนนั้นตอนที่มอบมาลัยตอนนั้นใช่ไหมที่ว่าเปิดบ้านฮักฟ้าใสใหม่ๆเนาะ
ครั้งแรก หกหมื่น
มอบมาลัยหกหมื่นทั้งที่คนติดตามอยู่ในกลุ่มก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยแต่มีเออ
หลักไม่ถึงหลักพันด้วยเนาะค่ะ
มีการรวบรวมมาลัยตอนนั้นนะ
ค่ะ
เราเห็นอยู่ตอนที่เปิดบ้านฮักใหม่ๆเนาะหกหกหมื่นเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้นะครับก็ทำมาเนี่ยเจ็ดหมื่นสี่ก็คือแปดเกือบแปดหมื่นน่าจะน่าจะทะลุแปดอยู่เกินแปดอยู่เราคิดว่าอืม
สี่รอบแล้วค่ะ ค่ะเพราะยังไม่หมดเวลาเนาะ
ใช่ครับอ่าเห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นความพิเศษจริงๆ
ค่ะ ถือว่า ค่ะน่ารักเนาะบ้านฮัก
ที่ทางทางบ้านฮักต่างๆทางแอดมินเนาะทางแอดมินที่ได้รวบรวมกิจทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้รวบรวมเงินไปทำอะไรให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็สมาชิกในกลุ่มบ้านฮักทุกคนไม่ทุกๆหลังด้วยแล้วก็รวมทั้งบ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งด้วยก็คือคุณน่ารักมากๆเลยคุณก็จะคอย
ค่ะ อืม ค่ะ
support คอยสนับสนุนให้ลูกสาวอีล่าของเราตลอดเลยเนาะก็ต้องขอบคุณแทนน้องด้วยเราในฐานะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเหมือนกันเรามาเห็นอย่างนี้ว่าบ้านฮักของน้องเนี่ยถือว่าเหนียวแน่นที่สุดแล้วในตอนนี้เพราะจะคอยเขาเรียกว่าสู้ไปกับน้องออกมาปกป้องน้องตลอดเวลาแล้วก็คอยให้กำลังใจน้องคอยสร้างพลังบวกให้กับน้องเนี่ยคือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี จะมอบให้ศิลปินที่เรารักได้พอศิลปินเราได้รับรู้แล้วเขาก็มีพลังสู้ต่อเราก็
ค่ะ ค่ะก็มอบเสียงเพลงใช่มอบเสียงเพลงมอบผลงานต่างๆมาให้แฟนคลับ
เนาะแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นคนคิดบวกอยู่แล้วแหละอืม ครับ
เอฟ ซี ได้รับชม
อืม
และสำหรับน้องอุ๋งอิงนั้นก็คือต้องบอกเลยว่าน้องก็เป็นเด็กน่ารักก็เลยทำให้แฟนคลับ
ครับ
เอฟ ซี ก็ต้องยิ่งเอ็นดูน้องจากน้ำเสียงที่มีพรสวรรค์เป็นเอกลักษณ์เสียงดีอยู่แล้วแล้วด้วยบุคลิกแล้วก็ด้วยการวางตัวของน้องเองก็ทำให้แฟนคลับ
อือฮึ ครับ
เอฟ ซี นั้นก็ยิ่งเอ็นดูค่ะ
ครับผมอ่า
ค่ะ
พูดถึงความ
ปลื้มใจแทน
จริงพูดถึงความน่ารักของทั้งอุ๋งอิ๋งแล้วก็ของทั้งแฟนคลับเนี่ยพูดสามวันก็ไม่หมดหรอกสาวสีเพราะว่ามีหลายเรื่องราวมีหลาย
ค่ะ ค่ะ
story มากๆเลยที่เราได้เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา
ค่ะ
happy แล้วเราก็มีความสุขเราดีใจแล้วอุ๋งอิ๋งได้รับรู้ขนาดนี้แล้วอุ๋งอิ๋งจะดีใจขนาดไหนใช่ไหม
เราเห็นแล้วดีใจ ค่ะ ขนาดเราเป็น
เออ
แฟนคลับเราเป็นสื่อเรายังดีใจขนาดนี้เนาะ
อืมมีคนรักน้องเยอะ
แล้วไม่ได้มีบ้านฮักแค่บ้านหลังเดียว ก็มีหลายหลัง
ใช
แล้วก็ทุกหลังก็คือรักน้อง
่
support น้องอยู่ตลอดค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าก็เนี่ยเนาะไม่มีอะไรจะพูดเนาะพูดถึงได้ยินได้เห็นแล้วก็รู้สึกตื้นตันภูมิใจแทนน้อง
ค่ะ แต่แต่ว่า แต่ว่าอย่าลืมนะคะวันที่
ครับ
สิบแปด เนาะที่น้องจะได้ปล่อยเพลง
อืม
เอิ้นฮักนางเอกน้อยเพลงนี้ก็อยากจะให้แฟนคลับ
เอิญฮักนางเอกน้อยครับ
เอฟ ซี ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งช่วยกันผลักดันเพื่อที่จะให้ติดแฮชแท็กมาแรงใน
ครับผม
YouTube
อยู่แล้วติดอยู่แล้วผมการันตีได้เลยติดอยู่แล้ว
ติดอันดับ ติดอันดับไหนบ่าวโจ้
หนึ่งแน่นอน
ฉันก็คิดอย่างนั้นเลยหนึ่งแน่นอน
เอาหนึ่งแน่นอนแล้วก็ยี่สิบเอาหนึ่งเดือนติดไปเลย
เราเชื่อ
หนึ่งวันห้าล้านวิวไปเลย
เราเชื่อว่าณตอนนี้แฟนคลับน้องอุ๋งอิงอ่ะเพิ่มขึ้นเยอะ
จริงเชื่อว่าทำได้ อืม
จากด้วยงานต่างๆที่น้องได้ไปแสดง
อือฮึ
ตอนนี้ก็คือไปจังหวัดที่ไม่เคยมีหมอลำไปก็ได้ไป
ครับอืมจริง
และออกรายการทีวีก็เยอะอย่างสิงห์บุรีลพบุรีน้อยนะที่ภาคกลางหรือภาคอื่นๆจะได้นำการแสดงของหมอลำไปถ่ายทอดให้แฟนคลับ
อืม อืม อืม
เอฟ ซี ในโซนนั้นได้ชม เพราะเขาก็คือด้วยภาษาเนาะภาษาพูดที่ต่างกันขนบธรรมเนียมก็คล้ายกันอยู่แต่ภาษาการใช้ภาษาการพูดอาจจะต่างกันค่ะ
ครับ อือฮึ ครับผม
แต่ก็ภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นก็คือคนไปแบบหนาแน่นมากๆ
อืม
ก็ทำให้แฟนคลับที่รอชมรอติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรอชมน้องอุ๋งอิงก็คือปลื้มใจ
ครับ
ที่ได้ชมหมอลำค่ะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ฝากด้วยนะครับผมวันที่
ค่ะ
สิบแปด พฤศจิกายนนะครับปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็คือเอิญฮักนางเอกหน่อยนะครับผมที่จะปล่อยออกมาเร็วๆนี้นะครับฝากแฟนคลับ
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี บ้านฮักทุกหลังแล้วก็บ้านฮักฟ้าใสหัวใจอุ๋งอิ๋งนะครับ
ค่ะ
ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะๆนะเพื่อจะดันให้น้องอุ๋งอิ๋งของเราก็เขาเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่แต่ผมเชื่อว่าน้องทำได้แล้วเพลงนี้เห็นน้องร้องหลายๆแบบว่าเป็นน้ำจิ้มหลายๆงานแล้วนะถือว่าเพราะมากๆจริงๆอยากให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงแล้วก็เป็นกระแสและผมเชื่อว่าน้องทำได้แน่นอนครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอลาไปก่อนนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัส สวัสดีค่ะ
ั บ